สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเด็กน้อยสามขวบย่างไปจมน้ำเด้พี่น้อง หลายคนอาจสิมองว่าเป็นหยังคือบ่ออกมาเว้าตั้งแต่ที่แรก ในมุมมองของข่อยข่อยคิดว่ามันเป็นการเอ่อซ่อนเงื่อนอิหยังหลายๆอย่าง ข่อยบ่ฮู้ดอกนะว่าคุณครูเฮ็ดจริงหรือบ่ได้เฮ็ดจริง แต่ในมุมมองของข่อยข่อยมีความรู้สึกว่าครอบครัวเขาไม่ได้ผิดอะไรที่เขาสิสงสัยในเรื่องนั้น เป็นข่อยข่อยก็สงสัย เพราะว่ายังไงเหมือนกับว่าคุณครูนี่มีพฤติกรรม คาดว่าหลายๆโรงเรียนก็มีพฤติกรรมแบบนี้ คือว่าเวลาเด็กน้อยร้องไห้หรืองอแงหรือว่ามีความประพฤติที่บ่เหมาะสม คุณครูก็สิได้เอาการไปขังไว้ในห้องเล็ก ห้องน้ำ เออ อาจจะเป็นการบ่ทำร้ายร่างกายก็จริง แต่เป็นการทำร้ายจิตใจ ข่อยมีความรู้สึกว่า การที่ว่าครูใช้ไม้เรียวตีมือเด็กเบาๆ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่สำหรับเด็กที่ทำผิดนะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การทำร้ายทารุณทางจิตใจมันบาดเจ็บนานกว่ามือกว่าแขนกว่าขานะ แล้วการที่คุณเอาเด็กไปขังไว้ในห้องน้ำ เด็กน้อยอาจสิไห้ไห้จนแบบเหมือนอากาศที่เข้าไปหล่อเลี้ยงนี่มันน้อยลง แล้วห้องน้ำมันเป็นที่แคบ มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ คุณบ่ฮู้เลยว่าการที่เด็กน้อยคนนั้นเขาหยุดร้องไห้ เขาอาจจะขาดอากาศหายใจหรือว่าเขาแค่สลบ หรือว่าเขาเมื่อยแล้วเขานอน เออ ข้อยคิดว่าการขังเด็กน้อยไว้ในที่แคบๆคนเดียวบ่แม่นเรื่องที่น่ากระทำ และเรื่องที่ว่าเด็กน้อยย่างออกไปแปดร้อยเมตร ไปจนฮอดสระ ข้อยก็คิดว่ามันบ่แม่นเรื่องที่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เพราะว่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนาะ เราย่างหนีออกจากโรงเรียนกลับเรือน ระยะทางเป็นกิโลเราก็ทำได้ บ่ว่าสิปีนคันแทนาสูงสูงเราก็เฮ็ดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้เกินความสามารถของมนุษย์เราหรอก ต่อให้เขาสิเป็นเด็กน้อยก็ตาม ข้อยคิดว่าไปได้แต่ไปแบบลำบาก เออ สำหรับข้อย ข้อยมีความรู้สึกว่า เด็กบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยยุ่งยากบ่ไป เด็กบางคนอาจสิคิดว่ามันท้าทายก็ได้ หรือว่าเขาต้องการอีหยังสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้เลย แต่ครูคุณบกพร่องจริงๆ คุณบกพร่องอีหยัง คุณบกพร่องที่เฮ็ดให้ลูกของเขาสูญหาย โดยที่คุณบ่ได้แจ้งเขาโดยทันทีทันใด คุณกลับเลือกที่จะอ่าแชทข้อความในกลุ่มแทนที่สิโทรหาผู้ปกครองเขาโดยตรง ว่าเห็นลูกไหม ลูกแอบกลับเฮือนหรือเปล่า และคุณเป็นหยังคือสารเพอขนาดนั้น เด็กน้อยกับจำนวนครูมันไม่ได้เยอะมากกว่าการดูแลเลย ถ้าเทียบกับโรงเรียนอื่นๆ การที่คุณไปพักกินข้าวแล้วคุณมีเด็กในการดูแล คุณควรสิผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปกิน บ่แม่นเฮกันไปกินนำกันเลย คุณมั่นใจได้จั่งใดว่าเด็กน้อยสิบ่ย่างออกจากโรงเรียน สิบ่มีผู้ใดมาล่อเด็กน้อยไป ทั้งๆที่ข่าวมันก็ออกวุ่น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 อยู่ในเรื่องแก๊งจับเด็ก ในเรื่องการอนาจารเด็ก ในเรื่องอิหยังต่างๆ คุณทำไมถึงใจเย็นจังเลย เออ ผู้ปกครองเขาไปฝากลูกไว้กับคุณ เขาก็ไว้ใจคุณมากพอสมควร ถ้าเรื่องบ่เกิด คุณสิตระหนักถึงความเลินเล่อของเจ้าของหรือเปล่า หลายคนอาจจะมองว่าครูเป็นคนเอาเด็กน้อยไปทิ้งอยู่หนองน้ำ มันก็เป็นเรื่องเป็นไปได้ เพราะอิหยัง เพราะบ่มีกล้องวงจรปิด บ่มีหลักฐานใดๆเลย แต่ที่รู้ๆว่าเด็กอยู่กับผู้ใด จะเป็นเรื่องสงสัยก็บ่แปลก มุมมองของข้อย ข้อยมองว่า เด็กน้อยสามารถถอดกางเกงและก็ถอดแพมเพิร์สเองได้ในวัยสามขวบ ทำไมลูกข้อยเฮ็ดได้ แต่ว่าครอบครัวที่เขาออกข่าวเขาบอกว่าลูกเขาเฮ็ดบ่ได้ เออ มันก็เป็นเรื่องแปลก และก็เรื่องการใส่รองเท้าไปผิดคู่ แต่ว่าเด็กน้อยลางคนก็ต้องยอมรับว่ามีการใส่รองเท้าผิดเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน เป็นหยังข้อยคือเว้าจั่งซี้ ข้อยบ่ได้เข้าข้างครูนะ แต่ข้อยอยู่ในไลน์กลุ่มของของโรงเรียน เออ ข้อย ว่าภายในอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ก็จะมีบอกผู้ปกครองว่าเด็กผู้นั้นเด็กผู้นี้ใส่รองเท้าไปผิด ลูกใส่รองเท้าไปผิดกับอ่าเด็กผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการเอากระเป๋าโรงเรียนกระเป๋านักเรียนกระเป๋าดินสอของหมู่ไป เรื่องนี้มันเว้าได้ยากเนาะ แต่ในลักษณะของการถอดแพมเพิร์สบางสิ่งก็คิดว่าเด็กน้อยเฮ็ดได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเด็กบางคน อาจจะบ่ได้รวมกับเด็กน้อยผู้นี้ก็ได้ ถ้าการตรวจของแพทย์บ่ได้มีการอนาจารข้างล่าง ก็มีสิทธิ์ได้ว่าเด็กน้อยสิเดินไปจมน้ำตามที่อ่าครูได้เว้าถึง เพราะว่าการถอดเสื้อมันถอดยากมันเป็นเม็ดกระดุม ลูกข่อยสามขวบเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าพวกถอดกระโปรง ถอดแพมเพิร์สถอดกางเกงทำได้สำหรับลูกข่อยนะ แต่สำหรับลูกคนอื่นข่อยก็บ่ฮู้เพราะข่อยบ่ฟันธงข่อยก็บ่แม่นตำรวจ มันไม่ผิดอะไรที่ครอบครัวเขาจะสงสัย การไปชันสูตรสำหรับตัวข่อยเขาต้องชันสูตรเข้าไปถึงข้างในว่าเด็กน้อยลงน้ำเนี่ยอย่างเราเห็นหนองน้ำเรารู้อยู่แล้วว่าหนองน้ำนี่มีดินมาก ดินเยอะเราต้องไปเบิ่งว่าดินอยู่ในปอดเนี่ย มีเยอะหรือมีน้อยขนาดไหน ถ้าสมมติว่าน้ำคือปอดน่ะบ่ค่อยมีดินอยู่ในปอดเนี่ย สันนิษฐานได้ว่าใต้น้ำอาจจะเป็นน้ำที่อื่น หรืออาจจะเป็นน้ำที่ในห้องน้ำก็ได้ แต่การที่ว่าเล็บมือ เล็บเท้าของเด็กบ่มีดินก็คือว่าเขาอาจจะลงไปถึงในกลางน้ำแล้ว มันบ่มีการตะเกียกตะกาย อันนี้ในมุมมองของข่อย แต่ว่ามันต้องไปดูที่ปอดแค่นั้นแหละ ว่ามีดินเยอะหรือบ่มีดินเยอะ เพราะว่าเบิ่งจากหนองน้ำลักษณะน้ำขุ่นแบบนี้ดินต้องเยอะแน่ๆสำหรับข่อยก็หวังว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายในทางที่ดี และก็ถ้าสมมุติว่ามีคนผิดหรือมีการฆาตกรรมจริงๆ ก็ขอให้จับคนร้ายได้แบบไวๆ และเรื่องที่คนต่อว่าคุณครูเรื่องที่เขาเอาเงินสามหมื่นเนี่ยมาช่วยเหลือ บางคนเงินสามหมื่นอาจไม่ใช่เงินจำนวนที่เยอะ แต่สำหรับบางคนอาจสิเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตก็ได้ เงินเดือนของคุณครูพี่เลี้ยงเด็กในต่างจังหวัดมันไม่ได้เยอะเหมือนที่คุณคิดนะ บางเดือนเงินเดือนอะบ่ได้ ต้องรอสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ครูเด็กลางคนหาหยิบหายืมจนว่าเมื่อยก็มี และการชดเชยมันอาจจะมีมากขึ้นในหน่วยงาน บ่ว่าสิเป็นหน่วยงานสถานศึกษา อ่า นายกอบต. หรือว่าอิหยังแบบนี้ แต่มันก็ต้องเป็นงบหลวงนั่นล่ะพี่น้อง แต่ครูประมาทเลินเล่อ มันก็ต้องมีบทลงโทษของคุณครูเขาอีกต่อไป และถ้า เอ่อ มีการฆาตกรรมจริงๆ เดี๋ยวผลพิสูจน์อีกรอบนึงออกมาก็คงสิได้รู้ได้เห็นกันเนาะพี่น้อง สำหรับข่อย ข่อยแนมเป็นกลางๆคลีนๆ สิมีคนต่อว่าข่อยว่าบ่แม่นลูกเจ้าของแล้วเว้าได้ก็ช่าง ข่อยคิดว่าลางเทื่อลางอย่างมันบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้หรอก สถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ครอบครัวของเด็กก็ถูกว่าเสียใจ คุณครูก็ถูกที่ว่าเขาก็ต้องกลัวความผิดอยู่แล้ว เพราะเขาประมาทเลินเล่อเนาะ มองกลางๆ สำหรับข่อย ข่อยคิดว่าโรงเรียนน่ะ ควรสิมีรั้วรอบขอบชิดมากกว่านี้ บ่แม่นโรงเรียนคนโลนแบบนี้ อืม สำหรับข่อยยังไงมันก็ดูบ่ปลอดภัยอ่ะ ต่อให้สิมีการเดินบันไดเดินอิหยังก็ช่าง แต่คนนอกก็สามารถเข้ามาโดยง่าย แล้วก็เด็กออกไปได้โดยที่ว่าครูอาจจะเผลอเลอเฮ็ดอิหยังอยู่ก็ตาม มัน มันเป็นไปได้ทั้งหมด ถ้ากล้องวงจรปิด ข่อยล่ะเบื่อหน่าย เป็นหยัง เสีย เบิ่งหยังก็บ่ได้ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าในข้างรอบนอกจั่งซี้บ่มี บ่มี บ่มีรั้วบ่มีหยังก็น่าจะมีกล้อง เพื่อดูพฤติการ เพื่อดูพฤติกรรมคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนว่า เอ่อ สั่งสอนอบรมเด็กไปในทิศทางที่โอเคไหม และมีพฤติการพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงหรืออิหยังไหม หรือแม้กระทั่ง อ่า เด็กน้อยอยู่โรงเรียน อาจจะมีอุบัติ อุบัติบัติ อุบัติเหตุจั่งใดก็ได้ เออ มันน่าสิมีกล้องให้ผู้ปกครองได้เบิ่งเพื่อความสบายใจเนาะ